ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คาบนี้เป็นคาบที่สองในเรื่องของคำอุทานนะคะซึ่งครูบอกเลยว่าเรื่องนี้ง่าย ง่ายที่สุดนะคะในกระบวนของหลักภาษา นะคะก็ขอทวนนิดนึงนะคะเพื่อความทรงจำนะคะว่าคำอุทานเนี่ยคือคำที่เปล่งออกมาด้วยอารมณ์ต่างๆดีใจเสียใจเศร้าใจประหลาดใจและน้ำเสียงเนี่ยมันจะแตกต่างจากคำพูดธรรมดาธรรมดาตายตาย อย่างเงี้ย นะคะคือเสียงมันจะสูงขึ้น นะคะทีนี้คำอุทานเราแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะตามที่สอนไปแล้วคือหนึ่งอุทานบอกอาการ นะคะสองอุทานเสริมบท นะคะอุทานบอกอาการเป็นอย่างไรคำอุทานบอกอาการก็จะมี นะคะเช่น การร้องเรียก เฮ้ยทางนี้อย่างเงี้ย นะคะเฮ้ นะคะอาการดีใจชัยโยชนะแล้วนะโกรธ ดูดูดูมันทำ ดูดูดูมันทำอย่างเนี้ยเสียงมันจะเปลี่ยนออกไป นะคะประหลาดใจเอ๊ะ แม่ไปไหน นะหรืออาการรับรู้ นะคะอาการรับรู้ แม่พรุ่งนี้ประชุมครูนะประชุมผู้ปกครองนะ แม่เดี๋ยวเซ็นการอ่านหนังสือผมด้วยนะ นะคะแม่ก็จะรับ นะคะหรืออ๋อเข้าใจแล้ว เป็นอย่างนี้นี่เอง หรืออาการสงสาร โถเอ้ยน่าสงสารจัง อนิจจาหรืออาการเจ็บปวดวิ่งตึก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 ลงอาคารไปแล้วเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงว่าโอ๊ยรู้แล้วไอ้นี่ตกบันไดแน่นอน เนี่ยอย่างเนี้ยเราเรียกว่าอุทานบอกอาการ นะคะไม่ว่าจะเป็นอาการดีใจเสียใจเศร้าใจประหลาดใจโกรธเคืองสงสาร นะคะเป็นการบอกอาการทั้งสิ้น นี่คือคำอุทานประเภทที่หนึ่ง ทีนี้เรามาดูประเภทที่สอง นะคะอันนั้นไปเร็วนิดหนึ่งนะลูก ประเภทที่สองเนี่ยเราเรียกว่าคำอุทานเสริมบทคำอุทานเสริมบทนะคะเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสร้อย คำแทรกก็ได้ นะคะ เนี่ยคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยคำแทรก เรามาดู อันแรกก่อน นะคะเราแบ่งออกเป็น3อย่างสำหรับอุทานเสริมบท นะคะ อันที่หนึ่งคำสร้อย คำสร้อยนี้เราจะพบในคำประพันธ์ประเภทโครงสี่สุภาพ หรือร่าย นะคะโครงสี่สุภาพนักเรียนเคยเรียนมาแล้วตอนป.5 จากเรื่องโครงโลกกนิษฐ์ นะคะจะมีคำสร้อย ลักษณะของโครงสี่สุภาพแผนผังบังคับเขาบอกว่า จำได้ไหม วรรคหน้าหนึ่งบทมี4 บาทวรรคหน้าของทุกบาทจะมีวรรคละ5 คำตายตัวเลยนะวรรคละ5ความรู้ดูยิ่งล้ำเห็นไหมคะคิดค่าควรเมืองนับ เพราะเหตุจักอยู่กับ นะคะ5หมด โจรจักเบียนบ่ได้5เพราะฉะนั้นเราก็จำ วรรคหน้าของแต่ละบาทมีจำนวน5 คำ นะคะบังคับต่อมีอีกว่า วรรคหลังของแต่ละบาทจะมีวรรคละ2 คำยกเว้นวรรคหลังในบาทที่4จะมี4 คำแล้วติดต่อกัน มาสินทรัพย์ยิ่งไซกายอาจ นะคะ เร่งรู้เรียนเอา ทีนี้คำสร้อยจะอยู่ตรงไหนได้บ้างล่ะ คำสร้อยถ้าคุณจะ มีไว้ทำไม นะคะคำสร้อยเนี่ยมักจะมีคำว่าแม่เอ๋ยนาเอ๋ย นะคะพี่เอ๋ยเทินพ่อ อย่างเนี้ยนะคะมีไว้เพื่อที่ทำไมเวลาที่เราแต่งแล้วมันไม่จบความเราก็สามารถเติมได้แล้วที่สำคัญคือทำให้บทกลอนนั้น อาจจะเข้มแข็งขึ้นหรืออ่อนลงก็ได้ นะคะเช่นบอกว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด เห็นไหมจบตรงนี้เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่น ลือพี่ตัวนี้เสริมเข้ามาแล้ว ลือพี่ ทำให้ ดูอ่อนโยนลง นะคะอันนี้ก็เหมือนกัน ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาจถ้าเราจบแค่นี้ นะคะความรู้มันมีค่ามากมายมหาศาลเลยนะคะคิดค่าควรเมืองคือ คำนวณราคาไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันจะอยู่กับตัวเรากายอาจแล้วจบแค่ตรงนี้ นะคะโจรจากเบียนบ่ได้เร่งรู้เรียนเอาโจรก็มาปล้นเราไปไม่ได้เพราะนั้นความรู้ก็ต้องทำไม ขวนขวายหาเอง มันจะทำให้คำประพันธ์มันห้วน ไม่จบความ เขาก็ต่อว่ามานะกายใครกายอาตมานะ อาตมาก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นความรู้มันจะอยู่กับตัวเรานะ ไม่ได้อยู่กับใคร เดี๋ยวตรงเนี้ย นะคะเราเรียกว่าคำสร้อย คำสร้อยที่เอามาเติม เพื่อให้คำประพันธ์นั้น ชัดเจนขึ้นหรือสุภาพลง ก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าจะให้เข้มแข็งอย่างเช่น ใครลานใครลุกด้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น เสียเลือดเนื้อ หลั่งไหล ยอมสละ สิ้นนาเห็นไหมยอมสละสิ้นเลย นะคะอย่างนี้เป็นต้น นะคะทำให้เข้มแข็งขึ้นมา ทีนี้จบแล้วอันนี้คำสร้อย พอจะเข้าใจไหม เราจะพบในคำประพันธ์ประเภทโครงสี่สุภาพ นะคะ โครงสี่สุภาพแล้วก็ร่าย ผ่านนะคะสำหรับคำสร้อย ทีนี้เรามาดูประเภทที่สอง เราเรียกว่าคำแทรก คำแทรกนี้คือคำอุทานที่ใช้แทรกระหว่างคำ นะคะทำให้ คำนั้นมันดูอ่อนลงอะ รอประเดี๋ยว รอประเดี๋ยว กับรอประเดี๋ยวนะ มีคำว่านะมาด้วย เห็นไหม ทำให้ คำพูดนั้นทำไมลง รอประเดี๋ยว รอประเดี๋ยวนะ มันอ่อนลงมาใช่ไหมคะนี่ก็เรียกว่าคำแทรก เร็วๆเข้า เร็วๆเข้าสิ เนี่ยมีคำว่าสิเข้ามานะลูกเอ๋ยอย่างเนี้ยเราเรียกว่าคำแทรก นะคะเพราะฉะนั้นคำแทรกเนี่ยนะคะแทรกเพื่อให้มันมีความไพเราะสละสลวยความฟังดูสุภาพอ่อนโยน นะคะเหมือนกัน สุดท้ายคำเสริม อันนี้ข้อสอบโรงเรียนเปี่ยมนิยมออก สองอันนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก นะคะ คำเสริม คำเสริมคืออะไร คำเสริมคือคำอุทานที่ใช้ต่อให้ยาวออกไป เพื่อให้ออกเสียงสะดวกยิ่งขึ้น แล้วความหมายมันจะอยู่ที่คำหน้าหรือคำหลังเท่านั้น นะคะเช่นเขาบอกแม่บอกไปอาบน้ำอาบท่า ความหมายอยู่ที่คำว่าอะไร อ๋ออาบน้ำ พออาบน้ำแล้วก็จะมีคำว่าอาบท่าเข้ามาด้วยอาบท่าเนี่ยไม่มีความหมาย จะสอบอยู่แล้ว มัวแต่นั่งเล่นเกมอยู่ไปดูหนังสือหนังหาซะบ้าง เห็นไหม หนังสือ หนังหาความหมายอยู่ที่คำหน้าคือคำว่าหนังสือ ส่วนหนังหาไม่ได้มีความหมายอะไรแต่เราเอามาเสริม เพื่อให้มันทำไมขึ้น ยาวขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้ประโยคนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรไปเลย ตำรับตำรา หมายอย่างนี้ความหมายอยู่ที่คำหลังคือคำว่าตำรา ลูกเต้าบางทีมีลูกเต้าเราใคร อย่างเนี้ย สิงสาราสัตว์ วัดวาอารามเป็นต้น นะคะบางทีเราบอกอ้าวเดินไม่ดูตาม้าตาเรือลูกก็เถียงตาม้าเห็นแต่ตาเรือไม่เห็น นะคะอย่างเนี้ยตาม้าตาเรือความหมายอยู่ที่ตาม้าแต่ตาเรือไม่มี อย่างนี้เราเรียกว่าคำเสริม จบในเรื่องของคำอุทาน มีอะไรสงสัยไหมที่อยากจะถาม ครูถือว่าง่ายนะคำอุทานนี่ง่ายสุดนะในคำไทย7ประเภท อุทานนี่ง่ายสุดเลย นะคะไม่มีปัญหาอะไรนะ การบ้านให้ไปแล้วขอให้การบ้านอีกทีหนึ่งหน้าที่49 50น่าจะทำแล้วนะคะ วันนี้ขอสั่งข้อที่3หน้า51กับ52เริ่มมีการบ้านแล้วนะ ส่งคลาสรูมเหมือนเดิม ไม่ต้องให้ทวงบ่อยๆนะ คนที่ยังไม่ส่งงานเก่าเลยคุณก็ยังติดรออยู่เราไม่พูดแล้วนะ คะของานใหม่ นะคะเป็นอันว่าไม่มีอะไรสงสัยนะคะเพราะฉะนั้นครูเฉลยการบ้านที่ให้ไป นะคะนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะคะแล้วเราทำพร้อมกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ ส่วนคนที่ทำลูกก็ตรวจ นะคะ เรามาดูข้อที่1เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำอุทานให้เหมาะสมกับประโยคที่กำหนดและบอกอารมณ์ความรู้สึกของคำอุทานนั้นๆนะคะอย่างเช่นข้อที่1ก็ให้มาว่า อ๋อ งานชิ้นนี้เป็นของเธอเองหรอกหรือเห็นไหมอ๋อ แสดงความเข้าใจ นะคะตัวอย่างเขาให้มา ทีนี้จากที่เขาให้มาเขาบอกว่าข้อที่1เสี้ยนตำมือ เราจะเติมอะไรเสี้ยนตำมือ อ๋อเราก็ใช้คำว่าโอ๊ย เสี้ยนตำมือ ครูลืมบอกไปนิดนึงนะว่าคำอุทานหลังคำอุทานจะมีเครื่องหมายอัศเจรีต่อท้ายเสมอและมักจะวางไว้หน้าประโยคนะคะอย่าลืมนะ โอ้ยเสี้ยนตำมือโอ้ยแสดงอาการอะไรลูก อ๋อเจ็บปวด ไม่เขียนได้ไหม แสดงอาการเจ็บปวด ข้อ2เขาบอกว่าโล่งอกไปที โล่งอกไปที เราจะเติมคำว่าอะไร อ๋อคำว่าเฮ้อ โล่งอกไปทีแสดงความโล่งใจ เวลาที่เราทำอะไรเสร็จก็แสดงความโล่งใจโล่งอกไปที อย่าเดินไปทางนั้นนะ ก็ต้องเติมคำว่าเฮ้ อย่าเดินไปทางนั้นนะ แสดงถึงอะไรลูกร้องเรียก นะคะร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว นะคะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อที่4เขาบอกว่าแมลงสาบเต็มลิ้นชักเลย จะร้องว่าเลยวายวายไม่โทรนะ วายแมลงสาบ แมลงสาบเทปใบไม้นะคะ เต็ม ลิ้นชักเลย อันนี้แสดงความ ตกใจ เห็นไหม ออกคำตอบอยู่ตรงนี้เองข้อ5คำตอบอยู่ตรงนี้เอง ควรเติมคำว่าอะไร เติมคำว่าอ๋อ อ๋อคำตอบอยู่ตรงนี้เองแสดงการเข้าใจหรือรับรู้ เนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยอ่ะทีนี้ครูบอกเธอเติมเองนะ ข้อที่6ไทยได้เหรียญทองแล้วเติมคำว่าอะไรข้อ6ชัยโยถูกต้อง ครูเขียนแค่นี้นะ แสดงอาการดีใจ ไม่เขียนโจทย์ให้แล้วนะ ข้อต่อไป ข้อที่ 8ต้องแก้ไขงานอีกแล้ว เบื่อหน่าย จะเติมคำว่าอะไร เฮ้อ ใช่ไหม เฮ้อ ต้องแก้ไขงานอีกแล้ว แสดงความเบื่อหน่ายทำไม่รู้จักเสร็จสักที แก้อยู่นั่นแหละนะแก้จนเบื่อ ข้อนี้ข้อ 7ต่อไปข้อ 8นะคะลูกสุนัขผอมโซตัวนั้นสิ อ๋อใช้คำว่าโธ ถูกไหม โธดูลูกสุนัขผอมโซตัวนั้นสิแสดงอาการอะไรมัน สงสารมัน ต่อไปข้อ 9เธอจะไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวเหรอ ใช้คำว่าฮะ เธอจะไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวเหรอแสดงอารมณ์ประหลาดใจ และข้อสุดท้ายใครแอบมาเด็ดดอกไม้ของฉันปลูกไว้สวยๆจะได้ชมวันเดียว เราก็จะเติมคำว่าฮึม ฮึม ใครมาเด็ดดอกไม้ของฉันแสดงอารมณ์ ไม่พอใจ ส่วนข้อที่ 2นะคะ ครูตรวจเองเพราะแต่ละคนแต่งไม่เหมือนกันแน่นอน แสดงความดีใจใครจะแต่งยังไง ก็แต่งมาประโยคย่อมไม่เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูเฉลยให้เฉพาะข้อที่ 1ส่วนข้อที่ 2ลูก ทำเองแล้วไม่เหมือนกันครูไม่เฉลยเป็นหน้าที่52ทำเพิ่มเข้ามานะคะข้อ 3ก็แต่งประโยคน่าจะเสร็จแล้วเพราะสั่งไปแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเหลือหน้า51กับหน้า52ที่เป็นการบ้าน แล้วชั่วโมงหน้าเรามาเฉลย นะคะก็คงจะเฉลยเฉพาะหน้าที่52เท่านั้น นะคะนอกนั้นก็ไม่เฉลยให้ส่งมาแล้วครูตรวจเอง โอเคไหม ถ้าโอเคไว้แค่นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ